สวัสดีครับพ้อกับผมลูกซ่ายใหญ่เกษตรเลาะสวนครับ เช้านี้วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับผม ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ เช้าๆนะครับ เจ็ดโมงสิบนาที อุ้ยบ่แมน หกโมงสิบนาทีครับผม เช้านี้ครับผม ได้รับออเดอร์จากทางไกลนะครับ ทางกรุงเทพนะครับผม ให้ฝากรถตู้มาให้ในเด้อว่าซั่นครับ มันทันสองโมงครับ เบิ้งครับ หนู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนูประมาณสิบตัวครับ สิใช้เวลาจักชั่วโมงนะครับผม เตรียมหม้อแล้วครับ หม้อกำลังซอแล้ว ครับผม ลกมือครับ ลวกน้ำร้อนลกมือเองนะครับผม หกโมงสิบนาทีนะครับ สตาร์ทครับผม ฝากรถตู้ครับ ให้มันทันสองโมงว่าซั่น กับเฝ้ายาวอยู่ครับผม จากที่บ่เคยลกขนนะครับพี่น้อง ก็เลยลองลกเบิ่ง ลกไปลกมา โอ้ย ลกเป็นตัวนี่ว่าซั่นดอก แต่ก่อนนี่จ้างเขาเจ้านะครับ จ้างเขาเจ้าตัวละ ตัวละสิบบาท ครับ สี่ห้าตัวก็ห้าสิบบาทครับ ค่าลกมันบ่เท่าใดดอกครับ ค่าจ้างสิบบาท แต่ว่ามันมีค่า เขาเอิ้นอิหยังล่ะ เติมพลังเติมแรงไหมครับ เป็กน้อยเป็กใหญ่ไหมครับ ส่งหมดหลายบาทอยู่ มีรอบหนึ่งบ่ครับ สิบห้าตัว ก็ย้านบ่ทันเขาเจ้าก็เลยลก ก็เลยจ้างเขาเจ้ามาแล้วล่ะ ก็ลกซอยเขาเจ้า ลองผิดลองถูก ตัวแรกว่าซั่น โอ้ย หนังลอก ลกบ่เป็นเนาะ บัดเห็นเขาเจ้าเฮ็ดคือเฮ็ดง่ายแท้ เขาเจ้าลูบออก รวยรวยรวย ท้องขาวเปิ้นเวิ้นว่าซั่น เจ้าของว่าซั่นหนังลอก หนังหลุด บ่งามบาดทีนี้ โอ้ย ตัวสองมาก็ทรงไคแหน่ ตัวสามมา เออ ก็ไคแหน่อยู่ ลกได้สามตัวซอยเพิ่น มื้อหลังมา สามสี่มื้อห้ามื้อ ลองผิดลองถูก เอาไปเอามาลกเป็นแล้วครับพี่น้อง ก็เลยรู้ว่าลวกน้ำเนี่ยบ่ต้องลวกโดนครับ จุ่มขึ้นแล้วเอา เอาเลย จุ่มลงแล้วเอาขึ้นเลยนะครับ บ่ต้องแช่นะครับผม บ่ต้องแช่หลายนะครับ น้ำก็บ่ต้องให้เดือดแห้งครับ ให้พอเสือซอหรือว่าเดือดเล็กน้อยแล้วจั่งหรี่ไฟลงนะครับ พี่น้องจะสังเกตเบิ่งผมจุ่มน้ำสองเทื่อนะครับ เทื่อแรกเนี่ยจุ่มหัวครับ มาฮอดขาหน้านะครับ ผมก็ลก ลกให้มันลอก หลังจากนั้นมาจุ่มเทียสองพี่น้อง จุ่มท้องกับหางนะครับ จุ่มเทียสามเนี่ยจำจุ่มด้านหลังนะครับผม ก็จะว่าให้ เอ่อ ลกหม่องมันยากก่อนว่าซั่น ผมก็เลยลองเบิ่ง เออ เข้าท่าของเขาเจ้า จุ่มสามเทียพี่น้อง จุ่มหัว จุ่มท้อง จุ่มหลังนะครับ ก็จั่งสิลกง่ายจักหน่อยนะครับผม บ่มันจุ่มทีเดียว บ่ได้จุ่มทีเดียวนะครับผม บ่ทันได้เคยอยู่ว่าจุ่มหมดตัวแล้วมาลกนี่ ก็เลยจุ่มทีเดียวก่อน จุ่มหัวก่อน เดี๋ยวมาจุ่มท้องเดี๋ยวมาจุ่มหลังแล้วก็ จั่งลกนะครับ ถ้าขนบัวหลายนี่มันก็ลกยากจักหน่อยลกช้าพร้อม ถ้าขนมันเกลี้ยงมันงามมันก็บ่มีปัญหานะครับ มันก็ลกง่ายคือจั่งตัวนี้นะครับทรงลกง่ายเดะครับพี่น้อง ทรงลกง่ายอยู่ครับ ลวกมาใหม่ๆมันร้อนก็มือต้องจุ่มน้ำนะครับมือโพงหมดล่ะซั่วแล้ว ลองดูครับเทิงเทิงฟ้าวหยาวย้านบ่ทันเวลาเขาเจ้า รถเพิ่นสิไปกรุงเทพ ฮอดคิวมารับ สองโมงเช้านะครับ ผู้ใดมีคำแนะนำติชมอิหยังก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับเด้อจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเด้อผู้ใดผ่านไปผ่านมานะครับ ลกบ่ยากพี่น้องผู้ใดบ่เคยลกก็ลองลกเบิ่งนะครับ ตัวสองตัวนี่บ่ทันได้เป็นก็สองสามตัวพู้นแหล้วครับ แต่ก่อนก็งึดเขาเจ้าอยู่ว่าเขาเจ้าลกเป็น เอาไปเอามาเจ้าของก็ เป็นแล้วก็ทรงคุยได้ตั่วครับว่าเจ้าของลกขนเป็นแล้ว นะครับ ออเดอร์เขาเจ้ามาสั่งก็บ่ได้คิดยากนะครับโลสองโลเขาเจ้ามาสั่งก็ รอจักคราวเด้อห้านาทีสิบนาทีแหมครับตัวสองตัวมันก็บ่บ่หลายเนาะ ลกแล้วไว แต่ว่าทีละห้าโลหกโลมันก็ ต้องสั่งข้ามมื้อนะครับจั่งสิได้ลกให้นะครับผม มือโพงนะครับพี่น้อง นี่แหละครับก็ขนบัวบ่ค่อยหลายก็ทรงเกลี้ยงจั่งซี้แหละครับขาวๆจั่งซี้แหละครับ อืมทรงเกลี้ยงอยู่ครับตัวนี้ครับว่าพี่น้องเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ลนเด้พี่น้อง ลนนะครับ แต่ก่อนนี่ใส่หัวแก๊สนะครับ กับเตาถ่าน ลน เทิงเกียกขี้เถ้า เทิงหัวแก๊สก็ตันมาที่นี่ครับ ก็เลยหัวแก๊สซื้อดูไหมครับมันตันมันซื้อดูบ่ไหว ก็เลยหาเบิ่งในเน็ตเลยครับ ซุมขายของออนไลน์ล่ะก็เลยเข้าเบิ่งเออ มีแนวแบบนี้วะก็เลยซื้อสั่งซื้อนะครับมาลนนะครับ ประหยัดดีครับใครอยู่ ใช้ได้ ใส่ผ่านใส่โอเคบ่แม่นแต่ลนหนูลนแนวอื่นก็ได้นะครับนี่ครับ โอเคอยู่ครับ ยามจูดขยงขยะบ่ต้องจูดยากครับ หัวแก๊สเผาเลยนะครับเผาขยะ สำบายอยู่ครับแต่พัดมีหัวนี่มา ใช้อยู่ ไฟแรงไฟค่อยก็หรี่เอานะครับอยู่ผู้ที่ผู้เฮ็ดนะครับผม ผู้ใดอยากไปลองใช้ก็ลองเบิ่งนะครับ ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ อันนี้ลกขนซื่อๆครับลกแล้วก็ลน แพ็คถุงเลย บ่ต้องคั่วใส่นะครับ สบายอยู่ ผู้ใดมีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็แนะนำได้นะครับใต้คลิปเลยครับเด้อ ร่นใหม่ก็งามนะครับร่นพอใหม่ๆจักหน่อยนี่พอเกรียมๆจักหน่อย สีมันก็สิงามสีมันเหลืองแก่จักหน่อยนะครับบ่ถึงกับไหม้คักนะครับ ใส่เทียนไขบ่เป็นพี่น้อง
ตัวสุดท้ายเรียบร้อย
ใส่บ่เป็นคือเขาเจ้า ก็เลยลองลกมือนี่แหละ
จบแล้วครับพี่น้อง
พอล้นแล้วแล้วเราก็แช่น้ำไว้เลยครับแช่น้ำก็ล้างเลยครับ
ถุงมาถุงมา
ล้างหม้องมันไหม้ล้างเลือดติดจักหน่อยนี่ครับพี่น้อง ห้ากิโลครึ่งครับ เฮ็ดเกินโควต้าจักหน่อย เขาเจ้าสั่งห้าโลเจ้าของก็ หักนั่นหักนี่แน่ ครับนี่เหลือจากเพิ่นกับแพ้ท้องนะครับ ขอบคุณผู้ที่ตามรับชมรับฟังนะครับเด้อวิดีโอหนูนะครับหลังจาก ส่งเข้าเจ้าแล้วแล้วสองโมงนี่ครับ ตอนนี้เวลาก็เจ็ดโมงครับ ชั่วโมงกว่าครับโลคนหนูข้าวนี่นะครับผม ขอบคุณผู้ติดตามรับชมรับฟังนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ลูกซ่ายใหญ่เกษตรเลาะสวนขอลาไปเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ